สวัสดีครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิร้องเพลงให้ฟังจักเพลง เป็นเพลงของลูกพี่ผมเองครับ ชื่อ <laughs> ชื่อเพลงอีหยังเนาะผมก็จำบ่ได้ ฮู้แต่ว่าสาวจำปาจำปานี่ล่ะฮักสาวจำปาหรือว่า อีหยังปลอบใจสาวจำปา <laughs> ผมก็จำบ่ค่อยได้ครับผมเอาเอาเอา มาลองฟังเบิ่งผมจะสิร้องผิดร้องถูกเด้อ เพลงของลูกพี่ครับผม พี่มิตร ชาแนลเด้อครับเป็นเพลงของเพิ่นเองเดี๋ยวผมสิลองร้องเบิ่ง จักสิผิดถืกบ่มีดนตรีใส่ดอกครับผมร้องแบบสดๆเพียวๆโลด ข่าวสาวจำปาคล้ำครวญมาจากเมืองปากเซ ได้ข่าวว่าน้องโดนเท บ่าวคนไหนช่างใจดำแท้ มาหวานคารมแล้วก็จากไม่หันมาแล อายคนนี้อยากมาเทคแคร์อยากดูแลใจสาวจำปา ได้แต่นั่งมองสาวจำปาด้วยความเป็นห่วง ขอเป็นคู่ควงรักษาแผลใจไหลซับน้ำตา ให้ลืมความหลังความผิดหวังครั้งที่ผ่านมา ปล่อยไปกับสายธาราลอยน้ำโขงไหลลงทะเล คิดฮอดคือกันทุกคืนทุกวันฝันอยากอยู่ไกล ส่งข้อความทั้งเฟซทั้งไลน์ ส่งใจไปหาการดา คนอยู่ไกลๆทุ่มเทใจน้องบ่นำพา คนนอกสายตา สาวจำปาเลยมองข้ามไป ลืมสาวันวาน สร้างฝันมาเริ่มต้นใหม่ ลืมสาคนไกลมองคนไกลผู้ชายคนนี้ อายให้สัญญา จะรักษาแผลใจ คนดี ตราบชั่วชีวี อายคนนี้ บ่หนี จากไป อ้าวจบแล้วครับพี่น้องบ่รู้ว่าพอฟังได้บ่บุนี่ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้ผมร้องเพลงให้ฟังเวลาขึ้นไลฟ์สดหลายเทื่อผมก็บ่มีโอกาสสิได้ร้องครับผมผมก็บ่ค่อยถนัดเรื่องร้องเพลงเนาะ ก็ลองลองร้องเบิ่งซื่อๆครับผมแต่บ่รู้ว่ามัน พอฟังได้บ่บุนี่ เป็นเพลงของพี่มิตร ชาแนลเด้อครับผมเพลงนี้ ผมเอาเพลงเพิ่นมาร้อง ร้องแบบสดๆเพียวๆไม่ใส่ดนตรีครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม กะ อดอดสาฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงผมก็สิประมาณนี้แหละครับผม บ๊ายบายครับผม